คันนี้เป็นยังไง เราไม่ใช่แค่เพียงทำรถแทรคเตอร์เท่านั้นนี่ครับเครื่องอัดฟางเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยครับ รถนั้นดูในรูป กับดูในคลิปมันก็สู้มาลองรถไถของจริงไม่ได้ครับ TS 110 ครับเป็นรถนอกที่ไม่เคยใช้งานในไทย และคันนี้เคย ลงคลิปไปแล้วครับเฮก็มาสู้ลองของจริงไม่ได้ครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิครับลูกค้าได้มาลองของจริงแล้วครับคันนี้มีสเปคอะไรบ้างอันดับแรกเลยจะเห็นได้ครับว่าเครื่องจะเป็นเครื่อง4สูบครับ ปั๊มเฮดไลน์สกอตนะครับ TS จะมีปั๊มเฮดไลน์สกอตเท่านั้นแล้วก็เป็นเครื่อง4สูบคันนี้จะมีเทอร์โบด้วยเทอร์โบอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอยู่ใต้ฝากระโปรง TS 110 ตามตัวเลขครับมีทั้งหมด110แรงม้าจะเป็นเครื่อง Power Star ที่เรารู้จักกันก็เหมือนกับรุ่น 40 นั่นเองครับ แต่ TS จะใหม่กว่ารุ่น 40 นะครับ คันหน้าจะเป็นคันหน้า New Holland ครับคันนี้ จะเป็นคันหน้า New Holland เท่านั้นไม่มีคาราโลไม่มีอย่างอื่นครับมีแต่คันหน้า New Holland เท่านั้นถ้าในตระกูล TS นะครับ และคันนี้จะเป็นเกียร์ 12x12 ครับเดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง 12 เกียร์เกียร์ synchro shuttle ครับ สังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้าบางครั้งเนี่ยเกียร์ หน้าตาเงี้ยมันก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าครับเป็นดูสังเกตง่ายๆคือจะดูที่กองไฮดรอลิกครับ ว่ามันจะมีกองลูกเดียวครับไม่ใช่ 2-3 ลูกครับมันต้องมีลูกเดียวครับถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะเป็นท้ายแน่นอนครับเป็นท้ายห่างธรรมดาถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามีแต่ท้ายธรรมดาไฮดรอลิกแบบก็ธรรมดาครับยกแบบธรรมดาไม่มีไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ TS 110ครับสภาพเดิมจากนอกครับไม่เคยใช้งานในไทยลองรถ ลูกค้ามาลงรถของจริงกันครับโหแบบสุดยอดไปเลยครับ นี่ครับเทอร์โบอยู่ข้างใต้นี้ครับใต้ฝากระโปรงครับ นี่เทอร์โบอย่างที่เห็นครับ คาน่านิวเครื่อง Power Star 4 สูบเทอร์โบนะครับ110แรงม้าแล้วก็เป็นเกียร์ synchro shuttle เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลัง 12 เกียร์แล้วก็ระบบหางเป็นระบบหางธรรมดาครับ เป็นกองไฮดรอลิกลูกเดียวนะครับ นี่รถสวยเดิมสภาพนอก ดูยางก็กินขาดครับยางหน้าครับเป็นยางเรเดียนครับขอบ 28 ครับ ถ้าข้างหน้า 28 ข้างหลัง ก็ต้องเป็น 38 ครับนี่เป็นยางใหญ่ครับดอกยางยังสวยอยู่ครับยางหน้าเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนี้ยางหลัง Firestone ครับ ขอบ 38 ครับ 18.4 38 ครับ ยาง แค่ยางก็หลายบาทครับ เพราะว่าอะไรถ้าเราไปซื้อยางใหม่เขายี่ห้อ Firestone 18.4 30 ปัจจุบันราคาเท่าไหร่เราก็น่าจะรู้กันเนาะ นี่เป็นขอบ 38 ด้วยนี่ราคาก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วครับ นี่ลูกค้าไม่ใช่เอาตามสภาพไปอย่างเดียว มีเพิ่มเติมครับ ก่อนอื่นที่ผมจะบอกเพิ่มเติมก่อนก็คือว่ารถไถเก่านอกที่ออกจากช.ด่านช้างที่ลงคลิปอยู่เนี่ย เราจะเช็คระบบให้นะครับไอ้คำว่าเช็คระบบให้นี่หมายถึงอะไร คือคานหน้า ระบบสองเพลาถ้าเป็นสองเพลาสองเพลาต้องใช้ได้นะครับ เนี่ยมาดูรอบๆกันสองเพลาต้องใช้ได้นะครับ ย้ำนะครับ เช็คระบบให้สองเพลาต้องใช้ได้นะ เกียร์ใช้ได้ ระบบไฮดรอลิกใช้ได้ PTO ก็ต้องใช้ได้นะครับ นี่เราเช็คเราไม่ได้ชื่อหรือเช็ค 100%อันนั้นแตกต่างอันนั้นหรือเช็คยันน็อตครับ อันนี้ เราจะเช็คระบบให้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะออก เราจะดูระบบรั่วซึมหรือเสริมให้ฟรีครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ ที่จะคิดค่าใช้จ่ายคือสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาครับ ยกตัวอย่างเช่นเริ่มจากด้านหน้าก่อนดีกว่า เป็นใบมีด ชุดใบมีดด้านหน้ากว้างทั้งหมด 8 ฟุตครับ ให้เหมาะสมกับ ขนาดของตัวรถและล้อที่ใช้ แล้วก็มีกระจังหน้าแน่นอนครับ จากช.ด่านช้างนวกิจหรือช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี้ที่เดียวครับ ต่อไปมีอะไรเพิ่มเติมครับ มาดูด้านขวาของเครื่องกัน เห็นไหมลูกดำๆคืออะไรครับ กองเปียกนั่นเองลูกค้าติดตั้งสั่งติดตั้งกองเปียกเพิ่มเติม แล้วจะมีเห็นนี้แบตเตอรี่ใหม่จะเดินไฟพร้อมแบตเตอรี่ใหม่ไปด้วยครับ เดี๋ยวจะมีทดลอง ที่หลังนะครับว่าไฟก็ต้องติดหมดทั้งไฟหน้าและไฟหลังนะครับ มีเพิ่มเติมอย่างนึงคือเรือนไมล์ครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ทีตอนท้ายนะครับ โชว์ให้ทีตอนท้ายครับเรือนไมล์แล้วก็มีนี่ส่วนใหญ่เมืองนอกมาเนี่ยไอเนี่ยไม่มีหรอกครับ ที่หุ้มคันเกียร์นี่อย่างเงี้ย อันนี้คือลูกค้าสั่งพิเศษครับ ที่เรามีจำหน่ายขายลูกค้าก็เพิ่มเติมไปครับ ติดต่อสอบถามได้ครับไอ้หุ้มเกียร์เรามีขายครับ ที่เบอร์ไฟล์อะไรได้เลย0926644964นี่เบอร์ตามนี้เลยฮะ นี่ตามนี้เลยฮะ0926644964ครับนี่เบอร์ไฟล์อะไรครับสอบถามได้เลยครับ แน่นอนสิ่งที่เพิ่มเติมไปอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง ราคาไฟเบอร์ที่ลูกค้าเพิ่มเติมไปนะครับ ราคาไฟเบอร์เพราะที่เมืองนอกมามันแตกครับมันใช้ไม่ได้แล้วดูไม่ค่อยสวยด้วย แล้วก็มีที่เพิ่มเติมไปก็มีเบาะครับเบาะหลัง เรามีบริการจัดส่งฟรีด้วยครับ ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเบาะใหม่แท้นอก 2,950 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศติดต่อได้เบอร์อะไรที่ให้เมื่อสักครู่นี้ 0926644964 นั่นเองครับ นี่เป็นด้านหลังครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ด้านหลังนี้ถือว่าสวยจริงที่บอกเวลาเช็ค คือหางต้องยกได้ คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้เอาหางไปนะครับ แต่ว่า ก่อนที่เรารถจะออกเราก็เอาหางของเราเองเนี่ย มาติดกับท้ายแล้วก็ต้องทดลองแล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูว่ามันยกได้ขึ้นลงได้ปกติไม่มีตรงไม่มีเต้นยกห่างได้ไม่มีตกนะครับ PTO ก็ต้องใช้ได้นะครับ แล้วก็ ที่เพิ่มเติมไปก็มีเวทล้อหลัง อันนี้มีทั้งหมด2ก้อนครับมันจะมีเวทในก็เวทตัวนอกนะครับ เห็นไหมเวทในแล้วก็เวทตัวนอก2ก้อนทั้งหมด4ก้อนแน่นอนครับ มันคืออะไร ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวนั่นเองครับเวทนอกแล้วก็มีขายนะครับ หมายถึงเวทเก่านอกครับแท้นอกก็มีขายแต่ถ้าอยากได้เวทแบบนี้ช.ด่านช้าง กรุ๊ปแบบนี้ต้องไปกับตัวรถแทรคเตอร์ของเราเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเวทเก่านอก เราก็มีขายครับก้อนละ 4,500 ไอ้ที่มันประมาณ50กิโลติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยครับ นี่เดี๋ยว เราชมรอบๆแล้วคันนี้มีเพิ่มเติมอะไรบ้างเดี๋ยวเรือนไมล์เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ที่หลังครับว่าเป็นยังไง คันนี้ถือว่าสภาพสวยมาก เวลาลูกค้ามาดูรถโทรสอบถามเราโทรสอบถามได้ครับมันจะมีเบอร์ไว้ให้ก็คือเบอร์หลักๆจะมี2เบอร์ครับ062 063 926 4156 หรือ 065 535 5664 ครับ2เบอร์นี้ สามารถโทรสอบถามรถคันอื่นได้แต่ว่า รถไถยังไงอะรถน่ะมันไม่ใช่100 200ยังไงมันเป็นรถเก่า เราอยากให้ท่านผู้ชมได้มาทดลองกับเหมือนลูกค้า ที่ลองรถคันนี้ไปจังหวัดชัยภูมิครับลูกค้าซึ่งก็เคยเห็นแล้วเหมือนกันว่ารถคันนี้ ได้เห็นคลิปมาแล้วแต่มันก็ไม่เหมือนลองกับของจริงนะครับนี่ก็อยากให้มา ชมได้ครับไม่ใช่มีแค่ TS 110 เท่านั้นที่ช.ด่านช้างเครื่องอัดฟางแล้วก็มีครับ แต่ตอนนี้อย่ารอเลยดีกว่า ยังไงต้องมาชมฟังเสียงเครื่องคันนี้ว่ามันเป็นยังไงครับกับ TS 110 ครับ เนี่ย TS 110 110 แรงม้าด้วยเครื่อง Power Star ครับ 4 สูบเทอร์โบครับนี่คาน่านิวเกียร์ 12x12 ครับนี่ใบมีดด้านหน้าที่ติดตั้งไปใหม่ครับพร้อมกระจังหน้าครับ เนี่ยได้ยินเสียงเทอร์โบไหมครับท่านผู้ชมวีวีวีเนี่ยฮะนี่ก็เสียงเทอร์โบครับเดิมจากนอกครับนี่ ไปดูเรือนไม้อะระบบไฟนี่ไฟก็ติดนะครับ นี่ ไฟก็ต้องติดครับเพราะว่าเราเช็คระบบไฟด้วยไฟด้านหลังก็มีนะครับ นี่ไฟเบรกอยู่นี่ไฟส่องผ่านนี่มาจากนอกนะครับ ดูไฟด้านหน้ากันด้วยครับ แน่นอนครับระบบไฟตรงเรือนไมล์ก็ต้องใช้ได้นะครับ นี่ไฟครับ อ้าวนี่ ที่มีไฟเลี้ยวด้วย นี่ครับ หน้าปัดเดินไม้นี่ที่ของใหม่ของแท้ที่แจ้งไปครับ นี่ก็ต้องใช้ได้นะครับ นี่ผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามีพลาสติกอยู่ให้ลูกค้าไปเอาออกครับว่าเป็นของใหม่นี่เห็นแล้วฮะ นี่ที่เปิดไฟอยู่ครับ นี่ที่แจ้งไปครับอันนี้คุมหุ้มเกียร์ใหม่ครับที่มึงมอกมามันใช้ไม่ได้ครับ นี่ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเติมไปนะครับ โอ้ยบีบแต่ด้วยตกใจกันหมดเลยครับนี่จะคำว่าแต่นี่มันจะแรงสู้เสียงเครื่อง Power Star คันนี้ได้หรือเปล่า ไหนลองเรียกเครื่องให้ดูหน่อยครับว่าคันนี้เป็นยังไง นิ่มจัด โอเคเดี๋ยวมาวิ่งให้โชว์ดีกว่าว่าเป็นยังไง TS 110ครับเก่านอกไม่เคยใช้งานนะครับสภาพเดิมจากนอกที่เราเช็คระบบให้และเพิ่มเติมตามรายการครับ อย่างที่แจ้งครับมีใบมีดด้านหน้ากระจังหน้าเวทของช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับทั้งหมด4ก้อนครับหลังคาไฟเบอร์เบาะใหม่ที่หุ้มคันเกียร์เดินไฟ ทั้งคานพร้อมแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็เรือนใหม่นะครับอ๋อมีอย่างหนึ่งก็คือกองเปียกนั่นเองครับ ก็คือรถ สภาพเดิมนอกจริงและเราก็เช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับกับ TS 110 ครับแน่นอนครับรู้สึกไม่ต้องพูดถึงครับเราจะดูให้ก่อนออกครับซึ่งเราทำให้ฟรีอยู่แล้วครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนั่นเอง นี่ TS 110เราขับอย่างนิ่มๆครับ ควันนี้แบบ แทบไม่เห็นเลยครับนี่กับ TS 110ของเราครับ ไปจังหวัดชัยภูมิครับ รถเก่านอกครับเกียร์12ด้วยเกียร์ธรรมดาไม่มีไฟฟ้าครับ นี่ ฝนตกแดดออกครับเนี่ยก็ขอให้ลูกค้าเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยครับกับ TS 110 คันนี้นี่มันสีแดงมาเดิมจากนอกครับเราไม่ได้ทำสีนะครับ นี่ ไหนขอดูเครื่องอีกสักทีหน่อยว่าเป็นไง ควันแทบไม่เห็นครับ เครื่องนี่กริบมากครับ กับ TS 110 คันนี้ แน่นอนครับมันต้องโอ้โหยกล้อให้ดูด้วยแน่นอนครับมันต้องตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ รถไถเก่านอกจากช.ด่านช้าง กรุ๊ปครับ โอ้ยยกล้อโชว์กันให้ดูกันเลยทีเดียวว่ามันพร้อมใช้งานขนาดไหนครับ แค่เก่านอกตามสภาพรถก็พร้อมใช้ครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชัยภูมิที่ไว้วางใจกับช.ด่านช้าง กรุ๊ป แน่นอนครับตัวจริงที่นี่ที่เดียวที่เป็นส่วนหนึ่งของเราครับในนามของช.ด่านช้างครับ กับ TS 110 110 แรงม้าไงก็ขอให้ลูกค้า ทำไร่ ไม่ให้ทำไร่อย่างเดียวให้รถคันนี้ทำไร่ทำเงินทำทองให้กับลูกค้าด้วยครับ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยครับกับ TS 110 คันนี้ เราเนี่ย ช.ด่านช้าง ถ้าลูกค้าเก่าก็จะเข้าใจว่าเราไม่ใช่แค่เพียงทำรถ tractor เท่านั้นไม่ใช่แค่อะไหล่เท่านั้น อะไหล่เก่านอกเราก็มีนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ และที่สำคัญครับมีมากกว่านั้นครับ คือเครื่องอัดฟางครับ มีทั้งรุ่นอื่นเราก็มีครับรถนี้เป็นรถนอกทั้งหมดอะที่เห็นนี่คือติดได้ขับได้ใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับ เพลาเดียวครับนี่ เครื่องอัดฟาง มีตั้งแต่นี่จะเป็น New Holland นะครับ New Holland Inter Massey ครับรายงานจะเป็น Massey Inter แล้วก็ New Holland ครับนี่ก็โทรสอบถามเราได้ที่ 0639264156 หรือ 0655355664 ครับอ๋อผมลืมบอกไปจอห์นเดียก็มีนะครับ นี่ครับเครื่องอัดฟางเก่านอกไม่เคยใช้งานในไทยครับกับช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวครับ ก็ ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งครับจากจังหวัดชัยภูมิและก็ท่านผู้ชมที่ติดตามกับเราครับ สวัสดีครับ